ครับก็ประเด็นแรกนี่เอ่ออยากเรียนถามความเห็นส่วนตัวของอาจารย์นะครับว่าอาจารย์เองมีแนวคิดที่สนับสนุน เอ่อการปฏิรูปก่อนเลือกตั้งหรือว่าเลือกตั้งแล้วปฏิรูปโดยส่วนตัวในมุมมองของอาจารย์เนี่ยมองว่า ควรจะอย่างไรและก็มีเหตุผลรองรับอย่างไรครับ
ครับก็โดยส่วนตัวผมนะครับ ผมก็เห็นว่าควรจะ มีการ ปฏิรูปการเมืองกันเสียก่อน ที่จะนำไปสู่การ เลือกตั้ง ผู้แทนราษฎร นะครับเหตุผลก็คืองี้ครับว่า ความเชื่อมั่นศรัทธาที่ เรามีต่อ นักการเมืองนะครับหรือตัวสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรที่ผ่านมาเนี่ยมัน มันเสื่อมศรัทธาค่อนข้างมากทีเดียว นั่นประการที่หนึ่งประการที่สองนี่นะครับ การปฏิรูปหลังการเลือกตั้งเนี่ย ในที่สุดก็คือว่ามันต้องไป ได้รับความเห็นชอบจากสภาผู้แทนราษฎรซึ่งมาจากการเลือกตั้งถูกไหมครับ ซึ่งเมื่อประชาชนเสื่อมศรัทธาแล้วขณะเดียวกัน ตัวนักการเมืองเองนะครับซึ่งเมื่อได้มาเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเองนั้นก็ย่อมมีส่วนได้ส่วนเสียแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยการตัดสินใจ ดำเนินการในแนวทางการปฏิรูปการเมืองเนี่ยจึงมักจะมี ผลประโยชน์เข้ามาเกี่ยวข้อง ซึ่งตรงนี้ก็จะทำให้การ การปฏิรูปนี่นะครับมันมันเป็นไปได้ ยากลำบากมากขึ้นประการที่สามก็คือการ ปฏิรูปหลังการเลือกตั้งนั้นนี่นะครับอาจจะต้องมีกระบวนการอีกหลายขั้นตอนทีเดียว ที่ จะต้องใช้ระยะเวลาค่อนข้างมากนะครับจริงอยู่เมื่อคราวที่มีการจัดทำรัฐธรรมนูญเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ เนี่ย นะครับก็ถือว่าเป็นการ ปฏิรูปหลังเลือกตั้งนะครับแต่ว่าในตอนนั้นนี่นะครับก็มีการศึกษามาล่วงหน้าพอสมควรแล้วก็สสรชุดแรกนั้นนี่นะครับที่เขียน ยกร่างรัฐธรรมนูญขึ้นมานั้นเนี่ยนะครับก็มี เรียกว่ามีอำนาจค่อนข้างเบ็ดเสร็จเด็ดขาดถึงแม้ว่าจะนำ มาให้สภารัฐสภา ได้ได้ แสดงความเห็นอะไรต่างๆแต่สภาไม่ไม่มีอำนาจในการที่จะ ตัดทอนแก้ไขต่างๆก็ตามนะครับ แต่กระบวนการต่างๆเนี่ยมันก็จะมีความ ล่าช้าแล้วก็อาจจะถูก อิทธิพลทางการเมืองเข้ามาแทรกแซงต่างๆได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมจึงเห็นว่าการปฏิรูปการเมืองซะก่อนเพื่อให้เกิดความเรียบร้อยมีระบบที่ชัดเจนแล้วก็เปิดให้มีการเลือกตั้งใหม่นะครับมันน่าจะเป็นผลดีมากกว่าการปฏิรูปการเมืองครั้งนี้อย่าลืมว่าอาจจะมีข้อเสนอที่ไม่ใช่เป็นข้อเสนอที่ว่าเราต้องใช้ระบบรัฐสภาเหมือนเดิมก็ได้ เราอาจจะต้องมีระบบ แบบอื่นหมายถึงเรายังเป็นระบอบประชาธิปไตยอันมีพระพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขนะครับแต่ว่าไม่ใช้ไม่ได้ใช้ระบบรัฐสภาแบบอังกฤษ นะครับอาจจะมีข้อเสนออย่างเช่นที่ผมก็เคยเสนอมาหลายครั้งแล้วว่า เราน่าจะเลือกใช้วิธี ให้มีการเลือกตั้งนายกรัฐมนตรีโดยตรงจากประชาชน ขณะเดียวกันผู้ที่จะ มาเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยก็จะเป็น เป็นได้แต่เพียงสสเท่านั้นและไม่มีสิทธิ์ที่จะโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีอีกแล้ว ซึ่งตรงนี้จะไปช่วยลดปัญหาการซื้อสิทธิ์ขายเสียงในการเลือกตั้ง ทั้งส่วนของฝ่ายนิติบัญญัติคือการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนะครับซึ่งเมื่อประโยชน์มันมีน้อยลงอำนาจหน้าที่มีน้อยลงตนเองไม่มีสิทธิ์ไปเป็นรัฐมนตรีนะครับตนเองไม่มีสิทธิ์ที่จะโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีมาทำหน้าที่สสเท่านั้นไปเป็นอย่างอื่นไม่ได้เนี่ยการที่จะแข่งขันกันเป็นสสก็จะน้อยลง การที่จะทุ่มเงินเพื่อจะ ไปซื้อเสียงเลือกตั้งเพื่อให้ตนเองได้เป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรก็จะน้อยลงโดยโดยปริยายครับเพราะว่าสส ดังกล่าวนี้ไม่มีอำนาจที่จะไปเลือกนายกรัฐมนตรีอีกการที่จะทุ่มทุนเพื่อที่จะให้ได้ตำแหน่งสสมากๆจึงไม่มีความจำเป็นขณะเดียวกันการเลือกนายกรัฐมนตรีโดยตรงนั้นเนี่ยนะครับเราก็ใช้เขตประเทศเป็นเขตเลือกตั้ง นะครับเราอาจจะกำหนดวิธีการเลือกตั้งแบบสองรอบเสียว่ารอบแรกถ้าได้เสียงไม่ถึงกึ่งหนึ่งของจำนวนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง นะครับก็ต้องมีการเลือกตั้งรอบสองเพราะฉะนั้นเนี่ยการซื้อเสียงในการเลือกตั้งนายกรัฐมนตรีโดยตรงซึ่ง ต้องใช้เสียงของประชาชนทั่วประเทศเนี่ยจึงเป็น เป็นไปได้ยากที่ที่จะประสบความสำเร็จแล้วก็ยังมีการเลือกตั้ง รอบที่สองเป็น คล้ายๆตัวกลั่นกรองอีกระดับหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นความจำเป็นที่จะซื้อสิทธิ์ในการเลือกตั้งนายกรัฐมนตรีโดยตรงก็จะน้อยไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยปัญหาที่ คาราคาซังกันอยู่ในเรื่องของการทุจริตในการเลือกตั้งการซื้อสิทธิ์ขายเสียงต่างๆก็จะได้ลดลงโดยปริยายผมยกตัวอย่างตรงนี้ขึ้นมาเพื่อจะได้ให้ ท่านผู้ชมผู้ฟังได้เข้าใจว่าการปฏิรูปการเมืองครั้งนี้มันอาจจะไม่ได้อยู่ในระบอบรัฐสภาแบบอังกฤษซึ่งเราไปหยิบยืมเข้ามาใช้แล้วมันก็ไม่ได้เหมาะสมกับสังคมไทยเราอาจจะต้องมีการ ปรับเปลี่ยนระบบตรงนี้สมัย นะครับแล้วนายกรัฐมนตรีที่มาจากการเลือกตั้งโดยตรงนั้นก็ต้องได้รับการโปรดเกล้าจากพระมหากษัตริย์จะต้องอาจจะต้องดื่มน้ำพระพิพัฒน์สัตยาจะต้องมีการ สาบานตนต่อพระแก้วมรกตอะไรต่างๆเหล่านี้เราก็ต้องมีกลไกในการป้องกันการใช้อำนาจนะครับที่ abuse of power คือว่าบิดเบือนไปจากการใช้อำนาจที่เป็นธรรมนะครับเราก็ต้องมีการสร้างกลไกในการควบคุมตรวจสอบทั้งตัวฝ่ายบริหารหรือตัวนายกรัฐมนตรีที่มาจากการเลือกตั้งโดยตรงและก็ฝ่ายนิติบัญญัติก็คือบรรดาสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนะครับอันนี้เป็นตัวอย่างอันหนึ่งที่ผมเห็นว่าถ้าเรา ได้จัดระบบ ทางการเมืองเสียใหม่นะครับปฏิรูปการเมืองเสียใหม่ ให้เรียบร้อยซะก่อนแล้วพอไปเลือกตั้ง ครั้งต่อไปนี่นะครับมันก็จะได้มีความสมบูรณ์ชัดเจนและเป็นประโยชน์ต่อประเทศนะครับเพราะฉะนั้นความเห็นส่วนตัวของผมผมจึงเห็นว่าควรที่จะปฏิรูปการเมืองซะก่อนที่จะมีการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรครับ